แต่โบราณเขาพูด
อืมแล้วเคยได้ยินในนี่ไหมที่ว่าจงอางมันพอเวลาฝนจะตกนะนะแล้วจงอางมันจะทำงานมันจะคาบไข่ชูขึ้น
เออ นี่เคยได้ยินเคยได้ยิน
ล่ะ ล่ะ
ครับ
แต่แต่ก็ไม่เคยเห็นอีก
ไม่เคยเห็น
เออมันเป็นเป็นที่เขาเรื่องเล่ากันมานะ
เป็นเป็นเรื่องเล่ามา
น้าเชื่อไหมล่ะเชื่อป่ะ
เฮ้ยมันก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
<laughs> มันเป็นโบราณ
เพราะว่าเราไม่เคยเห็น
ไม่ได้เห็นกับตานะ
ใช่
อืม
มีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับงูจงอางเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าบางท่านอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วครับ ตำนานความเชื่อเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับงูจงอางที่กำลังทำรังวางไข่ เขาเล่ากันมาว่าแม่งูจงอางนะครับช่วงที่กำลังวางไข่นะครับหากเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติมีการรวมตัวของเมฆฝนนะครับ แม่งูนะครับจะทำการคาบไข่ใบที่อยู่ยอดสุดนะครับขึ้นมาชูเหนือท้องฟ้า สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือเมฆฝนที่กำลังรวมตัวกันตั้งเขานะครับจะค่อยๆแตกกระจายสลายไปอย่างรวดเร็ว ความเชื่อเหล่านี้นะครับเขาบอกกันมาว่าสาเหตุที่แม่งูทำแบบนั้นนะครับก็เพื่อที่จะไล่เมฆฝนครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกมาโดนไข่ที่เขากำลังฟักอยู่เนี่ยไข่เขาจะเสียครับ ด้วยสาเหตุดังกล่าวนะครับคนก็เลยคิดไปว่านี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภัยแล้งครับ พอเกิดภัยแล้งนะครับฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับก็ชาวบ้านก็จะมีความเดือดร้อนครับเขาก็ต้องรวมตัวกันเพื่อหาทางแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาในสมัยนั้นก็คือเขาจะแบ่งทีมชาวบ้านนะครับออกเป็นสามทีมครับ ทีมแรกนะครับจะทำการควบม้าเร็วนะครับเข้าไปบริเวณรังของแม่งูจงอาง แม่งูนะครับพอเห็นคนเข้ามาใกล้รังนะครับก็จะเกิดความโมโหความเกรี้ยวกราดครับแล้วก็จะทำการไล่กวดม้าเร็วชุดแรกออกไป ชุดที่สองนะครับพอเห็นว่าแม่งูเนี่ยเลื้อยออกไปพ้นรังแล้วนะครับก็จะควบม้าเร็วอีกชุดหนึ่งนะครับเข้าไปขโมยไข่ใบยอดนะครับแล้วก็ควบม้าหนีออกมา แม่งูพอเห็นดังนั้นนะครับก็จะเปลี่ยนทิศทางนะครับไปไล่กวดทีมม้าเร็วชุดที่สองแทน ทีมม้าเร็วชุดที่สองนะครับก็จะทำการควบม้าอย่างไม่คิดชีวิตนะครับเพื่อไปพบกับทีมที่สาม ทีมที่สามนะครับเขาจะมีการตั้งไฟครับแล้วก็เอากระทะใบบัวขนาดใหญ่นะครับมาต้มน้ำจนเดือดครับ ทีมที่สองพอควบม้าเร็วมาถึงทีมที่สามนะครับก็จะโยนไข่ใบที่ขโมยมานะครับเข้าสู่กระทะที่กำลังเดือดพล่าน แม่งูพอเห็นดังนั้นนะครับด้วยความหวงแหนไข่มากๆนะครับเขาก็จะพุ่งเข้าสู่กระทะที่กำลังเดือดพล่านแล้วก็ตายไปพร้อมกับไข่ครับ พอแม่งูตายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝนฟ้าก็จะตกต้องตามฤดูกาลครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องเล่านะครับที่ผมคิดว่าหลายต่อหลายท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินตำนานเรื่องนี้กันมาบ้างแล้ว แต่ความจริงจะเป็นอย่างไรนะครับผมคิดว่าเราต้องทำการพิสูจน์กันครับ เมฆฝนตั้งเค้าแล้วพี่อิท
อืมเริ่มแล้วเริ่ม
ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พิสูจน์เรื่องงูจงอางที่ว่าถ้าเกิดเวลาเมฆฝนมันตั้งเค้ามามันจะคาบไข่ใบยอดชูขึ้นมา
อ่า
เดี๋ยวลองดูกันครับผมตอนนี้นะฮะก็ เท่าที่ดูเนี่ยโอกาสฝนจะตกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่างูจงอางเนี่ยก็มีความเชื่อโบราณว่าเวลาฝนจะตก
ฝนมา
ปุ๊บเนี่ยมันจะทำการคาบไข่ใบยอดของมัน
อืมชู
แล้วก็ชูขึ้นมาเพื่อให้เมฆฝนเนี่ยกระจายไปเพราะมันกลัวว่าไข่มันจะเปียก
กระจายออกไป ใช่
แล้วไข่จะเสีย แต่ก็น่าสงสัยจะชูยังไงเพราะว่าไข่มันอยู่ในรังอะเนาะ
อืมใช่
ก็ลองดูครับถ้าฝนตกมาก็คงจะชัดเจนกันไป พี่ฮิตเมฆฝนไปหมดแล้ว
อืม ดูดีแค่ตั้งเขามาเฉยหายไปหมดแล้ว
คือตรงนี้นะครับ เราก็นั่งดูอยู่ว่าแม่งูนี้จะคาบไข่ไหมนะครับแต่ที่เราเห็นก็คือ
นอนนิ่ง
มันก็นอนนิ่งของมันอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มีการคาบไข่ชูขึ้นหรือแต่อย่างใดนะครับ จริงๆผมมองว่ามันเป็นก็เป็นเรื่องราวของธรรมชาติมากกว่า บางครั้งมันตั้งเขามาเนี่ย มันอาจจะตกที่อื่นไม่ได้ตกที่นี่
อืม ลมพัดไป
ลมพัดไป แต่ถึงเวลาของมัน ถ้ามันถึงเวลาตกมันก็ตกของมันเอง
ใช่
นะครับ คือแม่จงอางก็ไม่ได้มีพฤติกรรมใดๆนะครับ คือเขาก็อยู่บนรังแล้วก็เลื้อยลงนะครับ รอบๆรังนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างๆรังแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีพฤติกรรมในการที่จะชูคอ
อืมใช่
ขึ้นไปนะครับ คือตรงนี้เนี่ยผมสันนิษฐานว่าบางทีมันจะเป็นเรื่องราวของปรากฏการณ์ธรรมชาติ
อืม
คือเรื่องราวของธรรมชาติแหละ มันจะตกหรือไม่ตกก็เรื่องของธรรมชาติ
ใช่
แต่คราวนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย คนอาจจะไปเจอรังงูจงอาง
อืม
จังหวะที่ไปเจอรังมันเนี่ย งูจงอางอาจจะมีการชูหัวขึ้นมาดู แต่มันได้แผ่แม่เบี้ย
อา อืม
คือลองนึกภาพนะครับว่าเวลางูจงอางเนี่ย ชู
โดยที่ไม่แผ่แม่เบี้ย
ใช่ ก็คือหัวมันจะมีลักษณะ
กลมๆอืม
กลมๆ ปุ้มๆ นะก็คล้ายๆกับไข่นะ พี่ว่าไหม
ก็ก็ ก็คอก็จะเหลือง ๆ ขาว ๆไง
เห็นไหมเออ เห็นไหม หัวมันจะค่อนข้างปุ้มๆ ก็คล้ายๆทรงไข่อะเนาะ
อาใช่
เป็นทรงรีๆเนาะ
ใช่ อืม
คราวนี้พอระยะไกลเนี่ย บางที
คนก็เห็น
มัน อาจจะมองไม่ชัด
อืม
คิดว่ามันเป็นการคาบไข่ขึ้นมา แต่จริงๆมันก็เป็นแค่หัวมันปกติ คือตรงนี้ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าไอ้ความเชื่อที่บอกว่างูจงอางกลัวว่าไข่จะเปียกแล้วไข่จะเสียเนี่ย มันไม่เป็นความจริงนะ เพราะว่าอันดับแรกพี่ดูเห็นไหม มันจะมีใบไผ่มากมายเนี่ย
ใช่ ถมถมไว้เต็มเลย
ใช่ปกคลุมอยู่นะครับ และที่สำคัญก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไข่ต้องใช้ความชื้น
อืม
หมายความว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีน้ำฝนเนี่ย มาโดนที่รัง
ทำ อ๋อ
เพราะถ้าเกิดว่ารังแห้งรังไม่มีน้ำเนี่ย
แห้งเกินไป
มันจะแห้งมาแล้วไข่จะเสียครับ
อืม
คือต้องเข้าใจนะครับว่า อ่า อุณหภูมิความชื้นสำคัญมากกับการฟักไข่ของสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
คือถ้าเกิดว่าความชื้นไม่มีเนี่ย ไข่มันจะจะฝ่อ
อ๋อ
จะเหี่ยวไป ดังนั้นเนี่ยการที่ไข่เนี่ยจะสามารถพัฒนาตัวอ่อนจนกลายเป็นลูกงูได้เนี่ย ความชื้นมันต้องมีตลอด
อืม
การที่งูสร้างรังไว้เนี่ย นอกจากการปกป้องไข่ให้อยู่ข้างในแล้วเนี่ย รังยังทำหน้าที่ก็คือเก็บความชื้นจากน้ำฝน
อืม
พี่นึกออกไหมว่า เวลาฝนตกเข้าใบไม้เนี่ย
อือฮึ
ใบไม้มันก็จะมีความชื้น
อืม
พอมีความชื้น พอมันมีการซ้อนทับกัน ทับถมกัน
อือฮึ
ก็คือข้างในมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าการย่อยสลาย
อืม
ซึ่งมันจะทำให้เกิดอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการพัฒนาของตัวอ่อนในไข่
อ๋อ มัน มันมองเหมือนคล้าย ๆ ตู้อบ
ใช่คล้ายๆอย่างนั้นครับ
อา
ก็คือว่ามันจะต้องแบบว่าจริงๆต้องมีกระบวนการน้ำในการช่วยช่วยในการฟักไข่
อืม
คือถ้าเกิดว่า งูจงอาง คาบไข่จริงๆ แล้วชูขึ้นไปฝนไม่ตกไข่เสีย
อืม ไข่เสีย
ไข่แห้งหมด คือถ้าเกิดว่าสังเกตอีกนิดนึงพี่อีทเห็น ตรงรังไหม
อา
ก็ใกล้ๆกับจุดที่อยู่บนรัง พี่เห็นไหมมันจะมีเมล็ดพืชอะไรบางอย่าง
อืม ๆ
ที่มันกำลังงอกออกมา ก็คือเมล็ดพืชพวกนี้มันก็จำเป็นที่ต้องใช้ความชื้น
อืม
ใช้อุณหภูมิที่เหมาะสม หมายความว่าตรงจุดที่เป็นเมล็ดที่อยู่ข้างในรังเนี่ย
อืม
มันต้องมีความชื้น หมายความว่ามันต้องมีน้ำอยู่
ใช่มันถึงได้งอกได้
ใช่ ดังนั้นถ้าเกิดว่ารังมันแห้งเนี่ย มันก็ไม่จะไม่สามารถงอกได้ ที่สำคัญก็คือเมล็ดพืชพวกนี้มันก็เหมือนกับไข่งูแหละ
อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีความชื้น มันก็จะไม่สามารถที่จะกลายมาเป็นต้นกล้าต้นอ่อนได้เลย คือตรงนี้ครับก็จะเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่า ในบริเวณรังเนี่ยมันจำเป็นต้องมีน้ำต้องมีความชื้นนะครับ ในการที่จะพัฒนาตัวอ่อนในไข่ให้กลายเป็นลูกงูครับผม
อืม
โอเคครับ แม่งูก็อยู่ใกล้ๆเนาะ เราก็ ไปเดินไปดีกว่า
อย่าไปรบกวนเขา
โอเค